สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมดและภาษา Plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย โอ้โห ไม่ใช่หรอกนะเฮ้ยมาดามมดนี่เขาชอบไปเที่ยวเมืองนอกเหมือนกันนะเฮ้ย นอกคอกเลย โอ้ย ไม่ใช่หรอกวันนี้ไงเดี๋ยวมาดามมดนี่เขาจะมีคำศัพท์และสำนวนภาษาอังกฤษที่ใช้เวลาไปต่างประเทศมาฝากนะ แต่ว่าพิเศษมากเลยเพราะว่าคำศัพท์ของเรานั้นจะขึ้นต้นด้วยตัว V และสำนวนภาษาอังกฤษเรานั้นจะมีคำว่า V เอ๊ะ เป็นยังไงนะงั้นเราไปชมจากสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ มาเที่ยวต่างประเทศปกติไม่ไปนะเที่ยวแต่ต่างชาติ ชาติหน้าหรือว่าชาตินี้อย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยเนี่ยที่มาได้ก็เพราะว่าเป็น vacation เป็นวันหยุดไง แต่ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับเพื่อนแต่เพื่อนเดินมาจากประเทศไทยไม่รู้เมื่อไหร่จะมาถึง เนี่ยนัดกันไว้เนี่ยจะไปเวนิส อุ๊ย หล่อนฉันขอโทษที่ฉันมาช้า เพราะฉันรอให้ผลไม้สุก <laughs> เอา กาเลต แองเจลินาทำไมเพิ่งมาถึงฮะเดี๋ยวก็ไปไม่ทันหรอก รีบมาเถอะเร็ว โอ้ยอะไรกันเนี่ย เดินมาทั่วอิตาลีแล้วนะ ทำไมยังไม่ถึงอีกล่ะ หรือว่า we lost พวกเราหลงทางกันหรือนี่ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้วีนัส เทพแห่งความงามโอ้ย ทำไมพวกคุณดูไม่สนุกเลยล่ะฮะมาเที่ยวต่างประเทศทั้งทีนะ โอ้ย ผู้ชายมาจีบอีกแล้วอ่ะ โดนมาตลอดชีวิตเลยอ่ะจริงๆแกก็สวย แต่แกธรรมดาไปกันนึกออกปะฉันน่ะสวยสุดแต่ถ้าเกิดเอามากองกองรวมกันสามคนนี่ก็แบบ วิชาย พวกเราเฉิดฉายเนาะ ใช่ครับพวกคุณน่ะใช่ ผู้ชายชัดๆเลยฮะ แต่เอาจริงๆนะพวกคุณน่ะสวยมากเลย ผมขอชวนพวกคุณไปทำกิจกรรมในร่มได้ไหมครับ เฮ้ยอะไรอ่ะกลางวันแสกๆจะชวนฉันไปฟีเจอริงหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วครับผมจะพาพวกคุณไปเที่ยวหอเอนเมืองปิซ่านะฮะ จริงๆก็อยากจะไปเอนที่หอด้วยนะ แต่ฉันอยากจะสนุกกับเพื่อนมากกว่านะไปก่อนนะ ไปกันเถอะพวกเรา โห โอดเล่หน้าตาประหลาดอย่างเงี้ยสเปคผมชัดๆเลย หุย เห็นแล้วอยากไปแบบ ไปรวมกลุ่มกับแก๊งนั้นจังเลยอ่ะคือสวยทุกคนเลยอ่ะ <laughs> ไอเรานี่เข้าไปโดดกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าสวยหนักเลยเราอ่ะนะอ่ะหมดเวลาแล้วเหรอและสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของมาดามมดและภาษา Plaza แล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทาง Play Channel สวัสดีค่ะ